ใส่ร้ายพนักงานของ POEM ในเรื่องการให้บริการ เพราะคุณหมอต้องการเพียงแค่ยอดวิวที่จะไปรับรางวัล TikTok Rising Star เตือนภัย อินฟลูหมอลวงโลกทำคอนเทนต์คุกคามร้านค้า ปั่นยอดวิว ผมอยากจะมาอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ที่มีคุณหมออินฟลูเนี่ยเข้ามารีวิวที่ร้าน POEM สยามพารากอนนะว่าพนักงานที่ชื่อก้อยเนี่ย แสดงกริยาที่ดูถูกลูกค้า และผมอยากจะอธิบายให้กับทุกๆคนได้ฟังและก็เข้าใจว่าในมุมมองของทางร้านเนี่ยมันมีอะไรที่เกิดขึ้นและเราได้เห็นกับตาบ้าง ต้องอธิบายก่อนว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในวันพฤหัสที่ หก พฤศจิกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับที่คุณหมอลงคลิปในโซเชียลมีเดียเนี่ยผมก็ ดี เอ็ม ไปหาคุณหมอแล้วก็ขอโทษคุณหมอในทันที โดยที่ผมเสนอคุณหมอว่าอยากเชิญคุณหมอมาที่หน้าร้านที่สาขาเกสรในวันศุกร์แล้วผมจะดูแลเรื่องชุดที่จะใส่ไปงาน TikTok Award ในวันเสาร์ให้ โดยที่คุณหมอก็ตอบรับแล้วก็นัดเวลากันว่าเป็นวันศุกร์ตอนสี่โมงเย็นแล้วหลังจากนั้นผมรีบเข้าไปเจอก้อยที่สยามพารากอนทันทีแล้วสิ่งที่น่าตกใจคือข้อมูลที่ผมได้ฟังจากคำอธิบายของก้อยเนี่ยมันต่างกับข้อมูลที่คุณหมอเนี่ยแชร์ในโซเชียลมีเดียอย่างสิ้นเชิงและทุกคนรู้ไหมว่าก้อยอ่ะสาบานและยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำพฤติกรรมที่น่ารังเกียจแบบที่คุณหมอใส่ร้ายเขาในโซเชียลมีเดียคือการที่ลูกค้าโพสต์ด่าเรื่องการให้บริการของพนักงาน POEM เนี่ยผมเคยเจอในโซเชียลมีเดียที่ผ่านมาและผมก็พยายามจะติดต่อกลับไปเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้อย่างเร็วที่สุดแบรนด์ POEM เนี่ยให้ความสำคัญกับการให้บริการของพนักงานและเราระแวดระวังกับกิริยามารยาทของพนักงานเรามาตลอดทีนี้ถ้ามีลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องการให้บริการของพนักงานของผมเนี่ยขอให้ลูกค้าเนี่ย ดี เอ็ม หาผมโดยตรงผมจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นให้อย่างดีที่สุดน้องก้อยเนี่ยเป็นพนักงานคนที่อยู่ด้วยกันกับผมเนี่ยมา สิบห้า ปีแล้วเป็นพนักงานคนหนึ่งที่ผมให้ความไว้วางใจมากที่สุดทั้งในเรื่องความรู้ในการ fitting ชุดให้กับลูกค้าแล้วก็ความใส่ใจในรายละเอียดรวมไปถึงเรื่องกิริยามารยาทที่สุภาพเรียบร้อยด้วยสิ่งหนึ่งที่ก้อยบอกว่ามันมีความน่าสงสัยก็คือคุณแม่เนี่ยอ้างว่ารู้จักกับเจ้าของแบรนด์ก็คือผมทั้งที่ผมเนี่ยไม่เคยเจอกับผู้หญิงคนนี้มาก่อนเลยผมคิดว่ามันเป็นการโกหกที่ต้องการอะไรบางอย่างแล้วมากกว่านั้นเนี่ยพฤติกรรมของคุณแม่เขาเนี่ยมีความหยาบคายกับพนักงานของผมมากผมไม่รู้ว่าเขารู้ว่าการที่ไม่มีกล้องวงจรปิดของห้างอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกเอ๊ะตั้งแต่แรกแล้วว่าทำไมถ้า ได้รับการบริการที่ไม่ดีได้รับพลังงานที่ไม่ดีแล้วยังมีกระจิตกระใจที่จะเก็บ footage เอาไว้ไปตัดต่อที่บ้านอย่างที่สองที่ผมรู้สึกเอ๊ะเกี่ยวกับคุณหมอคนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเจอกันครั้งแรกในวันศุกร์ที่เจ็ดตอนสี่โมงเชื่อไหมว่าสายตาและภาษากายอะความรู้ที่ผมเคยเรียนมาจากอาจารย์ตรินเนี่ยมันบอกว่าสองแม่ลูกเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่ไม่บริสุทธิ์ใจ อย่างที่ สาม ต่อมาเนี่ยสิ่งที่แปลกมากๆ คือในช่วงเวลาที่คืนนั้นที่คลิปกำลังเป็นไวรัลเนี่ยมีข้อความจากร้านขนมเค้กหรือว่าร้านเบเกอรี่เนี่ย ดี เอ็ม เข้ามาหาผมว่าพี่ฌอนให้ทำใจ เพราะว่าคุณหมอคนนี้เขามีพฤติกรรมในการคุกคามเราทำกับร้านอาหาร ร้านขนมหรือร้านเค้กเพราะว่าเขาชอบกินเค้กครั้งนี้มันก็เป็นครั้งแรกที่คุณหมอเนี่ยย้ายจากวงการของร้านอาหารร้านเค้กเนี่ยเข้ามาในวงการไทยดีไซเนอร์และมันก็โชคดีที่คุณหมอมาเจอพี่ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะเตือนร้านค้าทุกคน call to action อย่างของผมเนี่ยอย่างแรกก็คือ ผมอยากให้ทุกร้านค้าร้านขนมร้านเค้กทุกธุรกิจที่เคยโดนคุณหมอคนนี้มีพฤติกรรมคุกคามร้านค้าของคุณแบบนี้อยากให้คุณแสดงตัวโดยการที่ ดี เอ็ม มาหาผม ผมจะรวบรวมคนที่เกิดความเสียหายจากคอนเทนต์ของคุณหมอคนนี้ให้ได้มากที่สุด ข้อที่ สอง ผมอยากร้องเรียนแพทยสภา คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า ในเรื่องที่บุคลากรนิสิตเก่า และแพทย์ที่ใช้ทุนที่สังกัดอยู่ในสถาบันของคุณเนี่ยมีพฤติกรรมที่เป็นภัยต่อสังคม คุกคามธุรกิจร้านค้าไปทั่ว ขอให้แพทยสภาพิจารณายึดใบประกอบวิชาชีพของคุณหมอคนนี้ ส่วนในข้อที่สามเนี่ยผมอยากร้องเรียน TikTok Thailand ในเรื่องที่คุณกำลังปล่อยให้อินฟลูเอนเซอร์ของคุณเนี่ยใช้แพลตฟอร์มของคุณในการสร้างปัญหาสังคมที่เป็นภัยคุกคามให้กับผู้ประกอบธุรกิจ และขอให้คุณพิจารณาปิด account ของอินฟลูเอนเซอร์คนนี้ และอย่าปล่อยให้เป็นแบบอย่างกับเยาวชนที่มองว่าพฤติกรรมเช่นนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างในการที่จะสร้างตัวตนในโซเชียลมีเดียอีกต่อต่อไป สรุปสั้นๆ สองสาม วันก่อนหน้าที่จะเข้ามาที่ร้านเนี่ยคุณหมอมา follow ไอ จี ผมก่อน ซึ่งเป็นการ follow ที่มีนัยยะสำคัญมาก เพราะว่าคุณหมอไม่ได้ follow ไอ จี POEM Official วันพฤหัสที่ หกเนี่ยเข้ามาที่หน้าร้านสาขาสยามพารากอน แล้วสิ่งที่มีความน่าสงสัยคือ สอง แม่ลูกเนี่ยเลือกที่จะแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมในจุดที่เป็นอับกล้องวงจรปิดอยู่ในห้องรอง แล้วทั้งหมดทั้งมวลตลอดระยะเวลาของการรับบริการเนี่ยคุณหมอมีถ่าย footage เก็บไว้ แต่ไม่แชร์ให้โซเชียลมีเดียได้รับรู้เลยว่าพนักงานของเราเนี่ยทำอะไรไม่ดีกับเขา แล้วพอเสร็จจากร้าน POEM เนี่ยคุณหมอก็เดินไปซื้อชุดสีขาวดำที่ใส่ไปงาน TikTok Award ในวันเสาร์คืนวันพฤหัสเนี่ยคอนเทนต์โพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม แล้วคอนเทนต์ก็ไวรัลทันที เราควรจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการปกป้องธุรกิจของเราทุกคน และไม่ปล่อยให้มิจฉาชีพในโซเชียลมีเดียแบบนี้ลอยนวลได้ต่อไป ผมอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ที่สอนเด็กในโซเชียลมีเดียทุกคนว่าอย่าเอาพฤติกรรมแบบนี้เป็นเยี่ยงอย่าง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณจะทำคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียได้ไปอีกไม่นาน และมันเป็นสิ่งที่คุกคามเป็นภัยกับสังคม และคนในสังคมทั้งหมดอาจจะมองว่าคุณเป็นมิจฉาชีพ ร้านเค้กร้านไหนอ่ะที่เคยโดนคุณหมออินฟลูคนนี้ไปมีพฤติกรรมคุกคามทำคอนเทนต์ไม่เหมาะสมให้ร้านคุณเกิดความเสียหาย ขอให้คุณ ดี เอ็ม มาหาผมด้วยครับ